Look left, look right, yeah, yeah. Come with a hook right. Hook right, hook right, hook right. Make all the man them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the field like Suge Knight, and they know this took time.
สวัสดีครับ ppd Channel วันนี้นะครับเราอยู่กับหูฟังครับจากแบรนด์ beyerdynamic นะครับซึ่งแบรนด์นี้นะครับเขาขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับเสียงมากๆเลยนะครับก็จะมีหูฟังหลายรุ่นนะครับรุ่นนี้ครับมีชื่อว่า mmx หนึ่งร้อย นะครับตรงนี้เขาจะเขียนเลยนะครับ Studio Class Analog Gaming Headset ครับซึ่งก็แปลว่าหูฟังตัวเนี้ยเหมาะสำหรับสายเกมมิ่งครับแบรนด์ beyerdynamic นะครับเป็นแบรนด์ของประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงมายาวนานมากๆนะครับคือสินค้าเขาจะเป็นสินค้าแบบพรีเมียมหน่อยๆนะครับแล้วก็จะมีความค่อนข้างหรูหรานะครับแล้วก็มีราคาที่สมเหตุสมผลครับก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวหูฟังตัวนี้กันนะครับเริ่มจากกล่องครับตัวกล่องก็เอ่อเป็นโลโก้แบรนด์นะครับแล้วก็เป็นรูปตัวหูฟังนะครับชื่อรุ่นนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นความสามารถเด่นๆของหูฟังตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสเปคอย่างละเอียดของหูฟังนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox กันเลยดีกว่านะครับนี้ผมได้รับมาจากแบรนด์ Identity นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ beyerdynamic ของไทยอย่างเป็นทางการนะครับผม โอเค นี่ครับเปิดออกมาครับก็จะเจอกับหูฟังนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับเขาจะมีสองสีครับเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีออกเทาๆนะครับ นี่ครับแกะออกมาเลย นี่ครับสวยงามมากครับเป็นสีดำตัดกับสีส้มนะครับ โอเคเดี๋ยวดูในกล่องว่ามีอะไรให้มาอีกบ้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นไมโครโฟนครับ นี่นะครับไมโครโฟน แล้วก็ด้านล่างครับเป็นคู่มือครับ คู่มือนะครับ บอกค่อนข้างละเอียดนะครับมีภาพประกอบด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดครับเป็นพวกสายนะครับสายต่อสายเชื่อมต่อนะครับ มีสองเส้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละเส้นมันทำอะไรกันบ้างก็ประมาณนี้ครับสำหรับของในกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหูฟังอนาล็อกนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบหกกรัมสำหรับผมก็ ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะครับไม่ได้เบามากนะครับเป็นหูฟังเกมมิ่งนะครับเป็นหูฟังเกมมิ่งแล้วก็ออกแบบสวยครับดูมีความพรีเมียมดีนะครับวัสดุตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ การประกอบนี่ดีมากนะครับมีความแข็งนะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกผิวด้านครับให้ความหรูหราเหมือนกัน แล้วแกนครับตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะมีความแข็งแรงมาก ยืดหยุ่นครับยืดหยุ่นดีนะครับ แล้วก็ head นะครับ ตรงนี้เป็นฟองน้ำครับ นุ่มๆนะครับ มีความนุ่ม Ear Pad นะครับ ตรงนี้เป็น Memory Foam นะครับ กดไปก็จะคืนรูปนะครับ สองด้านเลย แล้วก็หุ้มด้วยหนังเทียมนะครับ หุ้มด้วยหนังเทียม ก็เท่าที่ผมลองใส่นะครับ ผมรู้สึกว่าตรงนี้ก็แอบเล็กไปนิดนึงนะ แล้วก็มันจะมีความตื้นนะครับ คือถ้าใครหูใหญ่เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเล็กไปนะครับ แล้วก็เอ่อมันมีความตื้นพอสมควรนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็อาจจะไปกดทับกับหูเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ครับถอดเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าคิดว่าเออถ้าเกิดเวลาระยะเวลาผ่านไปอ่ะตรงเนี้ยน่าจะไปก่อนใครนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะโดนความร้อนหรืออะไรนะครับ เราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ก็คือหมุนปกติเลยนะครับ หมุนปกติก็คือถอดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขามีขายแยกเหมือนกันนะ ก็ลองสอบถามทางร้านดูนะครับ น่าจะมีขายแยกอยู่ แล้วก็ตอนใส่ผมรู้สึกว่ามันบล็อกเสียงได้ดีนะครับ มีความบล็อกเสียงได้ดีเลย ส่วนสีส้มตรงนี้นะครับ ก็เป็นปุ่ม volume นะครับ เป็นปุ่ม volume แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม mute ไมค์นะครับ ถ้าเกิดเรากดให้มันเด้งอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการ mute ไมค์นะครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้ไมค์ก็กดไปปกตินะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ช่องต่อไมโครโฟนนะครับ เสียบไปนี่นะครับ นี่ครับ สวยเลย โดยรวมผมว่าดีไซน์เขาสวยดีนะครับ มีความพรีเมียมสูงนะครับ แล้วก็สวยมากเลยนะครับ เป็นหูฟังเกมมิ่งที่ดูหรูหราพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูแข็งแรงคงทนดีครับ แข็งแรงคงทนมากนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อครับ เชื่อมต่อผ่าน ออก สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้ไม่มี ยู เอส บี นะครับ ถ้าจะใช้รุ่น ยู เอส บี ก็ต้องไป mmx หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ที่เป็นรุ่นบนกว่านี้นะครับ สายนะครับ เป็นสายผ้าถักนะครับ มีความคงทนนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเป็นเส้นเดียวนะครับ เหมาะสำหรับพวกอุปกรณ์พกพานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแยกสองเส้นนะครับ เหมาะสำหรับพวก พี ซี อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วหูฟังตัวนี้นะครับ สเปค driver คือเป็น สี่สิบ มิลนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเอาไปทดสอบสักครู่หนึ่งครับ แล้วก็นี่คือเสียงของไมโครโฟนนะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ จาก mmx หนึ่งร้อย นะครับ เสียงก็เนี่ยครับ เท่าที่เพื่อนๆได้ยินนะครับ แต่เท่าที่ผมลอง play ฟังเมื่อกี้นะครับ ก็ค่อนข้างเคลียร์ครับ แล้วก็เก็บเสียงได้ละเอียดเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเบาหรือเสียงดังแค่ไหนครับ ก็สามารถเก็บได้หมดนะครับผม
It's a good life, whipping the whip, in the cook life. Yeah, come with a right hook, right hook, right. Make all the man them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the
Breach. Enemy down. Ended.
Ten kills remaining.
Leave us. What a way to die.
Five kills remaining.
One down. Put down.
ก็จากการที่ได้ทดลองเล่นนะครับ ผมขอรีวิวในมุมมองของฝั่งเกมเมอร์แล้วกันนะครับ ก็ตัวเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหูฟังอะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าการบอกทิศทางของศัตรูครับ เรียกได้ว่าบอกได้ครบถ้วนแล้วก็ตรงครับ ซึ่งเวลาผมเล่น Valorant ในโหมด Deathmatch เนี่ย เวลาศัตรูเกิดเนี่ย มันก็จะมีเสียงเอ่อเหมือนเป็นเสียงการ respawn นะครับ ซึ่งมันก็จะมีเสียงเหมือนศัตรูกำลังเกิดเนี่ยครับ มันทำให้ผมสามารถรู้ได้ว่าศัตรูจะมาทางทิศทางไหนนะครับ แล้วก็เสียงเดินก็เหมือนกันครับว่าเสียงเดินมาทางซ้ายหรือขวาหรือทางหน้าทางข้างหลังนะครับ เรียกว่าเก็บได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเบสมันไม่ได้ดังมากนะครับ ซึ่งผมชอบนะครับ คือผมเคยใส่หูฟังที่มีเบสหนักๆเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยแล้วมันจะค่อนข้างรบกวนการเล่นเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยเบสมันไม่ได้ดังมากนะครับ มันก็แบบไม่ได้ตุ้มตามอะไรมากมายครับ คิดว่ามันค่อนข้างครบถ้วนครับในการเล่นเกม แล้วก็มันจะมีความใสของเสียงอยู่เหมือนกันนะครับ โดยสรุปครับตัวเนี้ยครับ mmx หนึ่งร้อย เนี่ยทำหน้าที่ของมันได้ดีนะครับ เป็นหูฟังเกมมิ่งที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ mmx หนึ่งร้อย เนี่ยมีราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อจะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ กับสายแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ท็อปกว่านี้นะครับ ก็คือ mmx หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ตัวนั้นจะราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนั้นจะเป็นเชื่อมต่อแบบดิจิตอลนะครับ ด้วยสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มันจะรองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่หลากหลายมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวนั้นครับจะมีระบบ Augmented Mode นะครับ คือมันจะเป็นแบบว่าเราจะสามารถได้ยินเสียงสภาพแวดล้อมข้างนอกครับ ซึ่งตัวนั้นนะครับไม่ต้องมี sound card เนี่ยแต่ก็สามารถได้ยินเสียงที่แบบสุดยอดเต็มระบบเลยนะครับ ก็เป็นหูฟังอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะครับ ด้วยความพรีเมียมของเขานะครับ ชื่อเสียงแบรนด์ของเขานะครับ beyerdynamic นะครับ คุณภาพงานประกอบนะครับ หรือว่าความคงทนวัสดุอะไรประมาณเนี้ยผมคิดว่าตัวเนี้ยน่าสนใจมากๆ แล้วก็ราคาที่ไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำแล้วกันนะครับ ก็เขาวางขายแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปสอบถามที่ร้าน Gaming Gear ชั้นนำทั่วไปนะครับ น่าจะมีขายอยู่ทางออนไลน์ก็มีขายเหมือนกันนะครับ แล้วก็สีครับมีอยู่ สอง สีนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ppd channel นะครับ กับ beyerdynamic mmx หนึ่งร้อย นะครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันกับคลิปรีวิวหน้าของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ